วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกานาที จังหวัดคยองนัม เมืองโกเจ ภายในอู่ต่อเรือ บนดาดฟ้าเรือ แรงงานวัย ห้าสิบ ปี ขณะกำลังใส่ท่อดูดฝุ่นเข้าไปในช่องเปิดของถังเรือ ตกลงไปภายในช่องเปิด เสียชีวิตแล้ว วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า สถานที่ก่อสร้างในเขตทงกู เมืองปูซาน เสียชีวิตจากการตกลงไปในช่องเปิด ขณะขนย้ายวัสดุเด็กเพลท
แบบทดสอบ โอ เอ็กซ์ ด้านความปลอดภัยในการทำงานวันนี้ หากทำงานบริเวณรอบช่องเปิดของถังเรือ แม้ระยะเวลาการทำงานจะสั้น ก็ต้องติดตั้งฝาปิดช่องเปิดหรือราวกันตกเพื่อความปลอดภัยอยู่ การนำท่อสายยางหรือเครื่องมือใส่ลงไปในช่องเปิด เป็นงานที่มีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดอุบัติเหตุตก เนื่องจากการเสียการทรงตัว การลื่นไถลไล่ และการมองเห็นผิดพลาด และการมองเห็นผิดพลาดของมัน รับสายด้วยใจของใดก่อนทำงานที่ช่องเปิดของถังเรือ ต้องแจ้งตำแหน่งช่องเปิดให้ผู้ปฏิบัติงานทุกคนทราบล่วงหน้า และต้องดำเนินการประเมินความเสี่ยงก่อนเริ่มงาน ร่วมก่อนเริ่มงานไปในมากบุรีและผ่านแตวโต กรุณาตรวจสอบอุปกรณ์ป้องกันบริเวณช่องเปิดในพื้นที่ทำงานปัจจุบัน อันตรายยิ่งกว่ารูที่มองเห็น คือความปลอดภัยที่ถูกละเลย